โอ้โหคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นสุดยอดแรงบันดาลใจไปเลยนะครับสำหรับประเด็นเบื้องหน้าเบื้องหลังของการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยของเราแน่นอนประเด็นของจู๊ดเบลเนี่ยโอ้โหโด่งดังนะถึงขั้นที่ล่าสุดเนี่ยผมเข้าไปในเว็บไซต์ของทาง เอ เอฟ ซี เนี่ย ก็ได้เห็นว่าทาง เอ เอฟ ซี ก็มีข่าวตีลงในหน้าเว็บไซต์แล้วก็ขึ้นเฮดว่าจู๊ดเบลเนี่ย ยิงสองประตูช่วยช้างศึก บุกชนะศรีลังกา พี่น้องบอลไทย แต่กรณีหนึ่งที่ทำให้ผมเอะใจแล้วต้องมาทำคอนเทนต์ตัวนี้ก็คือ คำพูดหนึ่งที่เจ้าตัวเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับ โดยอย่างที่เรารู้เราทราบแหละจู๊ดเบลประเดิมกับทีมชาติไทยเกมแรกก็คือเกมอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์เนาะ แต่ว่ามันมีเคสหนึ่งที่เขาพูดว่า อาชีพการค้าแข้งของผมที่ผ่านมา มีทั้งช่วงเวลาที่ดีและแย่สลับกันไป มันเป็นเรื่องของการสร้างความแข็งแกร่งให้กับจิตใจ และผมคิดว่าผลงานกับทีมชาติไทยเนี่ยมันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว เออคำพูดนี้แหละมันก็เลยทำให้ผมนะครับรู้สึกได้ว่าเฮ้ย นี่ฝันเป็นจริงแล้วนะ เอาตรงกรณีของจู๊ดเบลเนี่ยโอ้โหถ้าพูดกันไปกันมาเนี่ยผมทำคอนเทนต์มาไม่ต่ำกว่า สองสาม ปีเลยนะคืออยากให้เจ้าตัวมาเล่นทีมชาติไทยมากๆแต่วันนี้เนี่ย จู๊ดเบล เล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วนะครับแล้วก็ลงประเดิมแล้วก็ยิงไปแล้วสองประตูด้วย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับแล้วก็มาทำให้ผมเห็นภาพชัดว่า จู๊ดเบลโมเดลเนี่ย กำลังส่งสัญญาณ ไปในลีกยุโรปแน่ๆนะครับและสัญญาณเนี้ยจะไปถึงบรรดา กลุ่มผู้เล่นกลุ่มหนึ่งที่ผมว่าแฟนบอลชาวไทยอ่ะ จับตาอยู่ก็คือ กลุ่มผู้เล่นลูกครึ่งไทย ที่ว่ากันว่ามีหลายคนนะครับที่มีโอกาสแหละ จะขึ้นมาเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้นะครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ครับผมจะมาจัด tier กลุ่มนักเตะลูกครึ่งไทยที่ว่ากันว่าเป็นสี่ของดี ลีกยุโรปนะครับและเป็นสเปคอยู่ในเป้าหมายของกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่คนปัจจุบันอย่างแอนโทนีฮัสซันอย่างแน่นอนนะครับเล่ากันแบบนี้ก่อน สี่คนนี้ เหลือเชื่อนะเราได้ตัวมาแล้วสองคนเอออันนี้คือข่าวดีเลยสี่คนนี้เราได้ตัวมาแล้วสองคน ผมกำลังจะจัด tier แบบนี้นะครับ tier แรกก็คือ กลุ่มนักเตะลูกครึ่ง ที่ อยู่ใน first team ลีกอาชีพในยุโรปนะครับก็ไล่เลียงตั้งแต่ นิโคลัสมิเคลสันเนี่ยแหละนะครับดาวเตะลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ซึ่งเป็นคนแรกเลยนะที่เราได้แบบโน้มน้าวแล้วเขาก็มาเล่นกับเรานะครับซึ่งณปัจจุบันก็มีพัฒนาการที่ดีมากวันนี้เล่นอยู่ในบุนเดสลีกาทูของเยอรมันเล่นกับเอลเวสเบิร์กนะครับแล้วก็ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วเป็นหนึ่งในนักเตะที่ มีใจให้กับทีมชาติไทยนะครับตั้งแต่ ครั้งช่วงแรกๆที่มีการโน้มน้าวเลย แล้วเข้ามาเลย อันนี้มันก็มันก็เป็นการบอกชัดเจนว่าเนี่ยหนึ่งคนเราได้มาแล้วนะครับใน list ที่เป็นกลุ่มนักเตะชุดใหญ่นะครับในลีกอาชีพของยุโรปซึ่งขึ้นมาเล่น first team เป็นประจำแล้วก็สม่ำเสมอหรือเป็นตัวหลักไปเลยนะ อีกคนหนึ่งเพิ่งได้มาแบบสดๆร้อนๆก็คือจู๊ดเบลนะครับนักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษ คือปัจจุบันเนี่ย จู๊ดเบล ยอม ลงไปเล่นในลีกที่เป็นรองรอง ของอังกฤษ เพื่อโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอเป็นเด็กที่กล้าได้กล้าเสียนะผมมองจู๊ดเบลในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจริงๆเขาเนี่ย นะครับเล่นกับสโมสรใหญ่ตั้งแต่เยาวชนอ่ะเล่นกับทั้งเชลซีแล้วก็สเปอร์แต่ด้วยเหตุผลในการต้องการลงสนามนะครับเขาก็เลยออกไปเล่นใน ลีกสเปนกับกอนโดบาไปยืมยืมยืมตัวลงไปเล่นลีกรองอีกอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาอยู่อังกฤษวันนี้เล่นอยู่กับกินสบี้ทาวน์เนี่ยถามว่ามีโอกาสลงสนามไหมมีนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ผลิตสกอร์แบบเป็นกอบเป็นกำแต่ก็แปลกใจเหมือนกันนะเขาเล่นกินสบี้ทาวน์ไม่ค่อยยิงประตูมาเล่นกับทีมชาติไทยยิงประตูได้เลยนะครับอันนี้ผมมองว่าเป็นเคสที่โชคดีนะครับแล้วมันก็อิงกับบทสัมภาษณ์ที่ผมบอกไปต้นคลิปว่าเออ กรณีของจูสเบลเนี่ยเออมันน่าสนใจคือเป็นนักเตะที่เราอยากได้มานานนะครับแต่บทจะมาก็มาเลย ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยจากสี่คนเต็งๆนะเราได้มาแล้วสองคนก็คือนิโก้และกูจูดเบล แต่อีกสองคนนี้แหละ ถ้าได้มานะผมพูดได้เลย โคตรดีโคตรน่าสนใจ เอาคนนี้ก่อนคนนี้ผมไม่ค่อยพูดถึงสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ว่ากันว่าเป็นดาวโรจน์อนาคตไกล ลูกครึ่งไทยสวีเดนบ้านเราลูกครึ่งไทยสวีเดนเยอะนะผมกำลังพูดถึงอาเดียนสคอกมานะครับ นี่เป็นนักเตะของสโมสรมาโมนะครับ ทีมในลีกสูงสุดของสวีเดนเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ของมาโมได้แล้วนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่แฟนบอลไทยอยากเห็นมากที่สุด ผมพูดได้เลยนะ ในเคสของอาเดียนสคอกมาเนี่ย ถ้ามานะ ผมว่าเล่นได้เลยเอาจริงด้วยด้วยคุณภาพนะคือคือกลุ่มเนี้ยมันเป็นกลุ่มที่ผมว่าแอนโทนีฮัสซันอ่ะแกดูอยู่ตลอดเวลาเพราะแกเคยเล่าให้ฟังว่าก่อนแกเรียกจูดเบลมา แกได้มีการศึกษาไว้แล้วนะว่ากลุ่มผู้เล่นกลุ่มนี้เป็นยังไง หนึ่งในนั้นเนี่ยต้องมีสคอกมาแน่นอนนะครับแต่ว่าสคอกมาเนี่ยอย่างที่บอกว่าปัจจุบันอายุก็ไม่ได้เยอะนะผมดู รายละเอียดข้อมูลเนี่ย ตัวของอาเดียนสคอกมาอายุสิบเก้านะครับจะยี่สิบ ก็ยี่สิบสองพฤศจิกายนเนี่ยจะยี่สิบปีเต็ม แต่ถือว่าเป็น นักเตะที่โอ้โห พุ่งแรงอะนะครับคนหนึ่งของวงการนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่ง target นะที่ผมเชื่อว่า ตัวของแอนโทนีฮัสซันแล้วก็คุณมาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำก็ต้องให้เครดิตด้วยเพราะเพราะเมื่อวานนี้จูดเบลบอกว่าเป็นเพราะมาดามแป้งเลยโน้มน้าวนะครับแล้วก็ พยายามเชื้อชวนมาจนมาเล่นได้นะครับอีกคนนึง อันนี้ผมทำมาตลอดนะครับถ้าได้มานะแล้วเขาคุยแล้วด้วยนะผมกำลังพูดถึงเอริกคาวนะ นี่คือหนึ่งในนักเตะที่โอ้โหเราต้องได้อะนะครับคือถ้าถ้าน้องไม่ติดทีมชาติสวีเดนอะนะครับยังไงเราต้องได้นะครับเพราะว่านี่คือหนึ่ง ในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดนะครับในลีกเดนมาร์กนะตอนนี้นะครับเล่นอยู่กับทาง เอ จี เอฟ อาร์ฮุสนะแล้วก็ เรียกได้ว่าใครที่ได้ติดตามเจ้าตัวเนี่ยก็จะได้เห็นบทสัมภาษณ์สุดคลาสสิกก่อนเกมเดือนพฤศจิกายนเนี่ย เอริกคาวในวัย ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยนะครับ เปิดใจ ให้สัมภาษณ์นะครับตอนนี้เอริกคาวผลงานดีจริงๆอ่ะนะครับ แล้วก็อยู่ในฟอร์มที่ดี แต่เขาก็ยังไม่ถูก สวีเดนชุดใหญ่เรียกติดทีมชาตินะครับ แล้วก็ ไอสื่อที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ยก็ถาม ว่าโอกาสตัวเนี้ย ถ้าเลิกเล่นทีมชาติระหว่างสวีเดนกับไทยเนี่ย เขาว่าไงนะครับซึ่งผมเข้าไปอ่านแล้วผมก็ต้องนำมาเล่าให้ฟังเขาบอกผมอ่ะยังหวังอยู่นะ ถ้าผมทำผลงานได้ดีเนี่ยผมเชื่อว่ายังมีโอกาส เล่นกับทีมชาติสวีเดน ผมรู้ว่าการแข่งขันมันสูงมากแต่ผมเชื่อมั่นในตัวเองว่ามีโอกาส ขณะเดียวกันตัวของ เอริกคาวบอกว่าผมก็ไม่ได้ปิดโอกาสใดๆนะไทยก็คือบ้านของผมผมมีครอบครัวและเพื่อนอยู่ที่นั่น ถ้าผมได้เป็นตัวแทนของพวกเขา ผมจะทำให้หลายคนภูมิใจนะ คือคาวเนี่ยก็ยอมรับว่าเคยมีการพูดคุยกับทางสมาคมแล้วโดยมีการอธิบายถึงวิสัยทัศน์และก็โครงการของทีมชาติ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาคุยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ ก็อยู่ในช่วงของการตัดสินใจอยู่นั่นเอง ซึ่งโอ้โห เนี่ย ผมถึงบอกไงว่าพอมันมีเรื่องของจู๊ดเบลโมเดลเข้ามา ขนาดจุจริงๆอ่ะ เอาตรงๆนะผมว่ากรณีจูดอ่ะยากกว่า สามคนที่ผมเอ่ยมาทั้งนิโก้ทั้งอาเดียนแล้วก็เอริกคาวอ่ะจริงๆผมว่าว่าจู๊ดเบลยากสุดเพราะเป็นนักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษที่มีชื่อชั้นออกสื่อตั้งแต่เด็กอ่ะ แต่จู๊ดเบลยังมาได้อ่ะดังนั้นเนี่ยผมเชื่อเหลือเกิน นะครับว่าเอาสิสี่คนนี้นะครับยังไงก็ต้องเอามาให้ได้นะครับแล้วผมเชื่อว่าฮัสซันมีความสามารถพอด้วยนะครับที่จะไปโน้มน้าวมา ไม่ใช่แค่สี่คนนี้นะที่เป็นแบบ tier list สูงสุดที่ผมมองว่าทีมชาติไทยอ่ะถ้าดึงมาจะได้ประโยชน์เต็มๆเพราะว่าเหล่านี้ขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอเป็นตัวหลักแล้วแล้วก็ลงสำรองแบบต่อเนื่องแล้ว มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกลุ่ม tier ที่สองที่เป็นกลุ่มดาวรุ่งนะครับเล่นอยู่ในทีมสำรอง ก็ไล่เลียงตั้งแต่เอราวันกานิเย่นะครับดาวเตะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสคนนี้มีใจกับทีมชาติไทยแบบเต็มๆแหละนะครับแล้วก็ มาเล่นทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นี่สองรอบแล้วเนาะในชิงแชมป์เอเชียมาเล่นตั้งแต่อายุ สิบเก้า สิบเจ็ด สิบเก้า เองล่าสุดก็มา ร่วมทีม ยู ยี่สิบสาม ในการอุ่นเครื่องเช่นกันตอนนั้นนิชิกยะน่าจะทำอยู่นะครับ อีกคนนึงอันนี้คนไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่พูดถึงน้องไม่ได้นะครับก็ พัฒนาฝีเท้าขึ้นเรื่อยๆแหละ อาชิตพลคีรีรมนะครับคนนี้หัวใจไทยล้านเปอร์เซ็นต์มาเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดซีเกมด้วยที่เขมรใครจำกันได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าจับตามอง แล้วก็ มีดแอปปิ้งนะครับอันนี้ ตามข้อมูลรายงานเป็นผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็มีเชื้อสายเนเธอร์แลนด์เนี่ยกลุ่มนี้เป็นอีกกลุ่ม tier หนึ่งที่เป็นกลุ่มดาวรุ่งซึ่งอยู่ในกลุ่มทีมสำรองนะครับ แล้วก็ tier ที่สามคือ tier ที่ ย้ายกลับมาแล้วอันนี้ tier นี้น่าจับตามองเพราะว่าเออพอพอเห็น tier เนี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเออ มันก็มีดีนะคือมีดีมากเลยนะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แบบว่าก็มีดีอ่ะอ่ะกลุ่ม tier เนี้ยที่ผมให้ให้เลยว่าน่าจับตามองก็มี ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเห็นไหมเกมล่าสุดก็ยิงตีระเบิดให้เห็นนะ เบนจามินเจมส์เดวิสนะครับก็ก็อยู่ในชุดทีมที่เล่นทีมชาติไทยทั้งสิงคโปร์แล้วก็ศรีลังกา อีกคนนึงคือนาธานเจมส์ที่กลับมานะครับอยู่ไทยแล้วอยู่กับ บี จี ปทุม แล้วก็โจนาธานเข็มดีอ่ะ กลุ่มเนี้ยกลุ่มเนี้ยอันเนี้ยผมผมบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่ง tier ที่ ผมมองว่าฮัสซันเองก็ใช้งานได้ได้เป็นนะเออเขาเขาก็เขาก็มี จุดแข็งแล้วก็มีมุมมองที่น่าสนใจอย่างกรณีธนวัฒน์เนี่ยผมว่าเขาเลือกถูกมากเลยนะเขาเลือกมาเขากล้าเปลี่ยนระบบ ที่เราคุ้นเคยอ่ะนะครับอย่างเกมศรีลังกาเนี่ยเขาเปลี่ยนหลายเรื่องมากเลยทีเดียวนะเนี่ยคือกลุ่มเนี้ยผมถึงบอกว่าอันเนี้ยน่าสนใจ แล้วก็มือเมื่อมาพูดถึงเรื่องของเอ่อ นักเตะเหล่านี้ก็ต้องพูดว่ามันก็ไม่ได้แบบถูกกล่าวอ้างมาลอยๆเนาะเพราะนักเตะเหล่านี้ที่ผมเอ่ยมา ทั้งเจ็ดคนนะไม่รวมกลุ่มที่ผู้เล่นที่เล่นอยู่ในไทยอยู่แล้วนะเจ็ดคนที่อยู่ในยุโรปตอนนี้ ผมบอกได้เลยว่าทุกคนมีค่าตัวมีราคาหมดนะเอริกคาวใน top หนึ่งเลยนะ ค่าตัวประเมินล่าสุดของ Transfer Market อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนยูโรคิดเป็นเงินไทยประมาณหกสิบหกล้านบาทเยอะสุดเลย อันดับสองก็เป็นนิโก้นิโคลัสมิเคลสันนะครับ ค่าตัวประเมินอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ยูโรคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาทนะครับ อาเดียนสคอกมานะครับ ของมาโม่อ่ะ โหนี่ค่าตัวแพงกว่าจูดเบลอีกนะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น ยูโรคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ยี่สิบล้านบาทนะ อันดับสี่ก็คือจูสเบล กับกิมสบี้ทาวน์เนาะ ค่าตัวประเมินปัจจุบัน สองแสน ยูโรคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ เจ็ดล้านสี่แสน บาทนะครับไม่เยอะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า ลีกอังกฤษที่เป็นลีกรองๆอ่ะค่าจ้างไม่เยอะแต่ว่าได้รับโอกาสเยอะแน่นอน อันดับห้าเป็นเอราวันกานิเย่นะครับ เล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยค่าตัวประเมินอยู่ที่แสนยูโรนะครับประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านนะครับ แล้วก็อาชิตพลคีรีรมอยู่ใน list นี้ด้วยเช่นกันนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ยูโรก็สองล้าน เจ็ดแสนบาทนะครับ สองจุดเจ็ด ล้านนะ แล้วก็มีแอปปิ้งนะครับ ห้าหมื่น ยูโรคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนบาทนี่คือค่าตัวประเมินเบื้องต้นซึ่งก็บอกถึงฝีเท้าได้เป็นอย่างดีนะ list เนี้ยถ้าเราได้มานะอย่างโดยเฉพาะ ฐานบนนะ top four นะ เอริกคาวนิโก้อาเดียนสคอกมาจูดเบลนะถ้าได้มาจริงนะผมบอกได้เลยว่าฝันหวานแน่นอน <laughs> ก็มาติดตามก็มาติดตามว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่นะครับนะก็ก็มันก็มีเหตุผลนะเอริกคาวแพงสุดเพราะว่าเป็นตัวหลักนะครับในลีก สูงสุดของเดนมาร์กไปแล้ว ลงเล่นสม่ำเสมออายุน้อยด้วยนะครับแล้วก็สคอกมาก็เป็น นักเตะที่กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอ่ะนะครับเรียกว่ากราฟกำลังพุ่งเช่นเดียวกับจูสเบลนะครับจูสเบลเองก็ผมว่ายิงให้กับทีมชาติไทยกลับไปกินฟรีทาวยิงอีกราคาขึ้นอยู่ดีในนี่แหละคือกลุ่มหนึ่งที่ ผมอยากจะบอกว่าเหล่านี้คือของดีลีกยุโรปนะครับให้จับตาสี่แข้งไว้นะจูสเบลนิโก้เราได้มาแล้วอีกสองคนขอให้ได้เอริกคาวกับสคอกมารออยู่จะเป็นไปได้หรือไม่คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยเพราะว่ามันก็ต้องพูดถึงจุดแข็งของฮัสซันเหมือนกันอันเนี้ยจริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้มีข้อมูลของแอนโทนีฮัสซันเยอะนะเพราะว่าก็ต้องศึกษาแบบ เขาเรียกแบบเฉียบพลันเหมือนกันเพราะว่าตอนเขาเข้ามาเนี่ยผมก็ไม่ได้กิ๊กเขาเยอะไม่ได้แบบรู้ข้อมูลว่าฮัสซันทำทีมแนวไหนนะอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่เป็นข้อสังเกตที่เป็นจุดแข็งของเขานะคือจุดแข็งแรกคือ เรื่องของการสื่อสาร เขาเป็นคนที่สื่อสารได้ดีอันนี้ต้องยอมรับ ไม่ค่อยมี เรื่อง dead air เยอะ นะครับสื่อสารชัดแล้วก็ มันมันสะท้อนได้จากการเรียกตัวนักฟุตบอลของเขาอะนะครับเขาเรียกมาเนี่ยเขาสื่อสารแล้วเขาก็ใช้งานได้ทุกคนแล้วก็แท็กติกที่มันออกมามันรวดเร็วอันนี้อันนี้ผมชื่นชมข้อแรกเรื่องของการสื่อสาร ข้อที่สองคือเรื่องแท็กติกอันนี้พอพอได้ศึกษาสองเกมที่ผ่านมา ผมว่าเขาเป็นโค้ชที่ค่อนข้างยืดหยุ่นเกี่ยวกับแท็กติกนะคือจะไม่ได้อิงชัดอ่ะคือไม่ได้แบบว่าวางบุกแหลกหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่กลยุทธ์สองเกมกับสิงคโปร์ แล้วก็ศรีลังกาเนี่ยมันแตกต่างกันคนละเรื่องเลยนะคือเกมกับสิงคโปร์เนี่ยเราก็ไม่ได้ทำเกมรับเยอะเท่าไหร่แล้วก็ลุกใส่เลยว่าเออเขาก็คงอยากรู้ว่าเราเล่นเกมลุกได้ดีขนาดไหนอะนะครับแต่เกมกับศรีลังกาเนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆเขาเน้นเกมรับเยอะขึ้นนะครับแล้วก็เกมรุกยังคงเหมือนเดิมก็ถือว่าเป็นโค้ชที่มีการยืดหยุ่นนี่คือจุดแข็งที่สองที่ผมเห็นนะคือเขาเป็นสายที่ต้องบอกว่าปรับตัวเข้ากลยุทธ์ตลอดอันนี้น่าสนใจนะมองระยะยาวก็ก็ก็โอเคคือค่อยๆศึกษากันไปบางทีเราก็ไม่ได้แบบฉับพลันทันใดนะแต่ผมว่าจุดแข็งสำคัญอันนี้สำคัญโคตรๆของฮัสซันคือ เขา เป็นโค้ช ที่เข้าใจ ในแง่ของวัฒนธรรมนะครับตะวันตก นะซึ่งอันเนี้ยซื้อใจกลุ่มลูกครึ่ง แล้วก็ด้วยความสื่อการที่เขาสื่อสารได้แบบแบบชัดเจนอะไม่ค่อยมี dead air มันก็ทำให้นักเตะ รุ่นพี่นะครับนักเตะฟอร์มแรงนักเตะที่เป็นเพื่อนๆของกลุ่มเนี้ย มันน่าจะเข้ากันได้ดีนะอันนี้ผมวิเคราะห์นะอันเนี้ยผมก็เลยมองว่าข้อนี้เป็นจุดแข็งสำคัญเลยเพราะว่าตัวของฮัสซันเนี่ยสามารถไป โน้มน้าวเอาจู๊ดเบลมาได้นะครับแม้ว่าจะเป็นเครดิตคุณมาดามแป้งก็ตามอะแต่ว่าเอามาแล้วใช้งานได้จริงจังแล้วก็ใช้ได้ดีด้วยเนี่ยมันก็เป็นเครดิตของตัวเขาเองด้วยดังนั้นเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นจุดแข็งเลยที่จะทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยอาจจะได้ดาวรุ่งฝีเท้าดีนะเพิ่มขึ้นมาอีกใน list นะครับในอนาคตดูกันยาวๆดูกันยาวๆผมว่าทุกอย่างมันอยู่ที่การศึกษานะครับคืออย่างที่บอกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะครับเราต้องอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นอยู่กับตอนนี้แล้วก็พูดถึงเรื่องราวณวินาทีนี้นะครับซึ่งอันนี้คืออัปเดตของทีมชาติไทยล่าสุดที่ผมนำมาเล่าและมาขยายให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับแน่นอนนะครับไหนๆก็พูดถึงทีมชาติไทยแล้วเนี่ย ต้องมาพูดถึงอีกหนึ่งทีม กลายเป็นทีมสุดเซอร์ไพรส์ไปเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับทีมชาติสิงคโปร์ ที่เรียกได้ว่านะครับกลายเป็นทีมที่ตีตั๋ว ไปเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพก่อนทีมชาติไทยนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับล่าสุดเนี่ย Straits Times ของสิงคโปร์ออกมาเปิดเผยตัวเลขการอัดฉีดเบื้องต้นครั้งใหญ่ให้กับนักเตะทีมชาติสิงคโปร์นะครับหลังสร้างประวัติศาสตร์ไปเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นครั้งแรกในรอบกว่า สี่สิบสาม ปีที่ทำได้เลยนะครับงานนี้เนี่ย สมาคมฟุตบอลสิงคโปร์เนี่ยได้มีการประกาศ มอบโบนัสให้นักเตะนะครับเฉลี่ยนะ สูงมากนะครับ อยู่ประมาณคนละ หนึ่งล้านห้าแสนบาท ซึ่งเป็นเงินอัดฉีดเบื้องต้นนะครับโอ้โหถือว่าเขาไม่ได้ไปนานไงพอเขาไปเนี่ยมันคือความสำเร็จมากๆเลย แล้วก็มีรายงานออกมานะครับว่า ครั้งนี้เนี่ย นักเตะสิงคโปร์เองอะนะครับได้รับเครดิตหลายด้านนะครับคือหลายคนก็สงสัยว่าบิ๊กแชมป์ สิงคโปร์ มีพัฒนาการขึ้นหรือเปล่าผมย้ำนะ ว่า เริ่มไม่ได้เริ่มนะเขาเขาแข็งแกร่งขึ้นมากๆนะหลักๆก็คือ นักเตะในลีกสิงคโปร์เนี่ยก็ยกระดับตัวเองขึ้นมาได้เยอะนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตผมอะเอ่อปีที่แล้วเนี่ยถ้าใครสังเกตดูดีๆเราเจอกับทีม จากลีกสิงคโปร์แม้ว่าเขาจะใช้นักผู้เล่นต่างชาติเยอะนะแต่ว่าหลักๆเขาก็แข็งแกร่งอะเขาก็สู้สโมสรอาชีพเราได้อะ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าไทยลีกก็เหมือนเป็นลมใต้ปีกให้เขาเหมือนกันหลายคนก็มาเล่นในบ้านเราอย่างพี่น้อง เอ่อตระกูลฟานดี้นี่ก็มาเล่นแบบโอ้โหแบบ เป็นตัวหลักไปแล้วนะครับเขาก็ยกระดับแข็งแกร่งมีคนอื่นๆด้วยนะ ที่สำคัญอันเนี้ยชัดเจนมากนโยบายเรื่องของการโอนสัญชาตินะครับลูกครึ่งอะไรของเขาเนี่ยมาดีเออ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันน่าจะลบภาพลักษณ์ที่ใครแบบโห คือสิงคโปร์เนี่ยผมบอกว่าตอนช่วงที่เราอยู่กลุ่มเดียวกับเขาในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ย เขาทำให้เราเนี่ยมีลุ้นถึงนัดสุดท้ายตอนตอนที่มาดูกับเขาเพราะว่าเขาเสมอกับจีนไงใครจำกันได้เห็นไหมผมว่าสิงคโปร์ เป็นทีมที่ยกระดับได้ดีแล้วแข็งแกร่งนะถ้าใครดูในอาเซียนคัพเขาก็เข้าถึงรอบรองอ่ะนะครับเขาก็วัดกับ เวียดนามในรอบรองนะครับอันนี้มันเป็นภาพสะท้อนชัดนะว่าสิงคโปร์ นับวันยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับทีมฟุตบอลนี่แหละนะครับเราอาจจะจำภาพที่เราชนะเขาแล้วเขาก็แพ้มาตลอดแต่วันนี้ผมว่าสิงคโปร์เป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็น่ากลัวไม่รู้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยอีกประเด็นหนึ่งก็คือ เรื่องของเวียดนามล่าสุดลงแข่งขันเอเชียนคัพ นัดที่ห้าแล้วนะครับซึ่งก็ตามคาดแหละนะครับเจอกับลาวผมนั่งดูเก้าสิบนาทีเลยนะลุ้นช่วยช่วยเวียดนามลุ้นอยู่ <laughs> ช่วยลาวลุ้นด้วยแต่ว่าก็ต้องยอมรับแหละด้วยความเก๋าต่างๆแล้วก็ประกอบกับการได้จุดโทษในช่วงเวลาสำคัญในช่วงครึ่งหลังนะแล้วก็ไอ เหงียนซนซอนก็ซัดประตูด้วยนะครับในรอบเกือบปีเลยนะยิงเข้าประตูไปแล้วก็มาได้ประตู ตอกย้ำในช่วงนาทีที่เก้าสิบ ซัมตนไฮนะครับตีลังกายิงเข้าไปก็ จบห้านัดนี่เวียดนามชนะสี่แพ้หนึ่งมีสิบสองแต้มนะครับต้องไปวัดกับมาเลแต่ตอนนี้ผมไม่กล้าบอกว่าเวียดนามจะตกรอบนะเพราะว่า อย่างที่บอกแม้ว่าเงื่อนไขต้องชนะมาเลเยอะก็ตามแต่ว่า เอ่อมันยังมีประเด็นเรื่องของฟีฟ่าที่จะลงโทษมาเลไงแล้วก็จะปรับแพ้หรือเปล่าคือถ้าฟีฟ่าลงโทษมาเลและ เอ เอฟ ซี ปรับแพ้หมดเนี่ยเวียดนามก็จะเข้ารอบนะครับอันนี้ก็ยังบอกอะไรได้ไม่ได้นะครับซึ่งก็เดี๋ยวมาจับตาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้รวมไปถึงอาเซียนอัปเดตด้วยนะครับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ